ไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ เพราะว่ามีคดีใหญ่นะคะที่ปปชชี้มูลความผิดค่ะ อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เกี่ยวกับเบี้ยเลี้ยงงบโควิด สิบเก้า รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานเชิญค่ะ
เรื่องกล่าวหาพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุล เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช มีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง คดีนี้สืบเนื่องจากการร้องเรียนเกี่ยวกับค่าเบี้ยเลี้ยงงบโควิด สิบเก้า โดยปรากฏข้อเท็จจริงฟังได้ว่า เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดสรรค่าตอบแทนค่าเบี้ยเลี้ยงงบโควิด สิบเก้า ให้กับสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง เพื่อเบิกค่าใช้จ่ายตอบแทนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติงานนอกที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงในอัตราคนละ หกสิบ บาทต่อชั่วโมง เบิกจ่ายเท่ากับที่ปฏิบัติงานจริงแต่ไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน ทั้งในวันราชการและวันหยุดราชการ และให้งดเบิกเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางไปราชการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์ของโรคจะยุติลง ต่อมาสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงประชุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุลเป็นประธานการประชุมได้ชี้แจงเรื่องค่าเบี้ยเลี้ยงงบโควิด สิบเก้า ให้ตำรวจทุกนายของสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง มีสิทธิ์รับค่าตอบแทนรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยให้ตำรวจที่ได้รับเงินเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนำไปบริจาคให้กับสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง เพื่อนำไปจัดสรรให้กับตำรวจที่ได้รับการจัดสรรน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อความเท่าเทียมกันและเพื่อความสามัคคี ส่วนเงินที่เหลือจากการปันส่วนให้เก็บไว้เป็นกองกลางเป็นเงินบริหารของสถานีใช้สำหรับจัดหาอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานจัดงานตำรวจงานสังสรรค์ภายในสถานีเงินรางวัลผู้ปฏิบัติงานและอื่นๆ โดยให้เจ้าหน้าที่การเงินสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงมีหน้าที่เก็บรวบรวมเงินไว้
กรณีที่มีการกล่าวหาพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุลนะครับตอนนั้นดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะก็กล่าวหาเกี่ยวเรื่องการเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเท็จนะครับ เบี้ยเลี้ยงเนี่ยมาจากงบโควิดนะ อันนี้ก็เหตุเกิดเมื่อประมาณปีหกสามเนี่ยนะครับ ว่าทาง สถานีตำรวจภูธรทุ่งสงนะครับก็จะมีการเบิกค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับ ผู้ปฏิบัติงานนะครับปรากฏว่าในการจ่ายเงินจริงเนี่ยนะครับก็มีการตกลงไว้ในอัตรา หกสิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับแต่ไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมงต่อวันนะซึ่งในการดำเนินการก็ปรากฏว่ามีการเบิกจ่ายไปแล้วให้กับทางผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ทางผู้ถูกหาพลตำรวจเอกสมพงษ์เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าให้มีการโอนเงินคืนมาบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า ในเรื่องการเบิกเงินค่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยหลักการต้องเบิกจ่ายให้กับเขา ตามสิทธิที่เขาควรจะได้รับตามวงเงินที่เขาได้รับในการปฏิบัติงานจริง
มีตำรวจหลายรายที่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่มีใครกล้าโต้แย้งหรือคัดค้าน และปรากฏข้อเท็จจริงต่อมาว่าสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงได้เรียกเก็บค่าตอบแทนค่าเบี้ยเลี้ยงงบโควิด สิบเก้า จากตำรวจผู้ปฏิบัติงานนอกที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติการและได้นำไปจัดสรรให้กับข้าราชการตำรวจที่ได้รับการจัดสรรน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและข้าราชการตำรวจที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเพื่อให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่หากตำรวจรายใดไม่เห็นด้วยและไม่ยอมนำเงินค่าตอบแทนเบี้ยเลี้ยงงบโควิด สิบเก้า มาคืนจะถูกคำสั่งย้ายหรือปรับเปลี่ยนหน้าที่ของตำรวจรายนั้น เพื่อไม่ให้ตำรวจรายอื่นถือเป็นตัวอย่าง คณะกรรมการปปช.พิจารณาสำนวนการไต่สวนแล้วเห็นว่าการกระทำของพันตำรวจเอกสมพงษ์มีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง เห็นควรส่งรายงานเอกสารและความเห็นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินคดีทางอาญาในศาล และส่งรายงานเอกสารพร้อมความเห็นไปยังผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นะแต่ทีนี้ก็มีการเบียดบังเงินของผู้ใต้บังคับบัญชาที่ใช้โควิดนะฮะเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตนนะเราก็ชี้มูล ความผิดไปนะครับซึ่งก็เรื่องนี้ก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่า เอ่อเราได้มีการชี้มูลความผิด ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ชี้มูลความผิดทางวินัยร้ายแรงครับแล้วก็ส่งให้ทางอัยการสูงสุดกับทางผู้บัญชาก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปดำเนินการทางวินัย ในส่วนคดีอาญาก็ปรากฏว่า วันนี้ทางอัยการสูงสุดมีการตั้งข้อไม่สมบูรณ์เข้ามาก็อยู่ระหว่างการประชุมร่วมคณะกรรมการสองฝ่ายคือฝ่ายคณะกรรมการปปช.กับทางสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด พลตำรวจโทกิตรัตน์ พันเพชร มีคำสั่งตำรวจภูธรภาคแปด ที่ สองหกสองทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ลงโทษไล่ออกพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุลออกจากราชการ อย่างไรก็ตามผู้ถูกลงโทษสามารถยื่นอุทธรณ์คำสั่งต่อกตรได้ และหากประสงค์จะยื่นฟ้องหรือโต้แย้งคำสั่ง หรือคำวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ทำคำฟ้องเป็นหนังสือยื่นต่อศาลปกครองภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งหรือรับทราบคำวินิจฉัยอุทธรณ์
ความผิดทางวินัยเนี่ยต้นสังกัดดำเนินการลงโทษไล่ออกแล้วครับ เคสนี้คิดว่าพยานหลักฐานชัดเจนนะครับทางอัยการน่าจะฟ้องให้แต่อย่างไรก็ดีตามกฎหมายถ้าอัยการไม่ฟ้องนะครับหาข้อยุติไม่ได้เนี่ยเราต้องต้องขอสำนวนกลับคืนมาเพื่อดำเนินการฟ้องเองคิดว่าคดีนี้ปปชคงฟ้องเองแน่นอนครับ